มาครับตอนนี้สกอร์สองหนึ่งแล้ว
It's important they didn't get ahead of themselves or lose their discipline. This game plan could now well reward them with an equaliser.
เอาไง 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 <laughs> ลูกออก
แอนฟูยอนลูนี่ลูนี่คาริเซียเอ็นจีเอยังไม่พี่บอลได้ดีครับในว่าช้าตรงนี้ครับ บอลที่โมดิ ได้บอลมาแล้ว
เคลลี่อะคากาวะ
บอลมาแล้ว มาที่ตรงกลาง
ดูนี่โอ้โห พาริก
ชินจิคากาวะ
เอาไว้ลูนี่เอาไง
ลูนี่ได้บอล
เอาโอ้โหเรื่องเคลียร์ โรเบอร์ตี้อือ
ตัดบอลเอาไว้ครับ ดูการผ่านบอลครับ
เอาเอาไง อีกอิน โอ้โหเอา โอ้ยไม่ถึงไอโด
เอา
เอาไอโดโอ้ย
Well, that was simply an example of poor vision and awareness. An obvious route to take to the ball. He failed to spot it.
จังหวะนี้จ่ายบอลได้สวยมากครับ
จะมีสกอร์ขึ้นไหม อ๋อล้ำหน้า
นักเตะครับ นานี่ให้มาที่
เอาโรเบอร์ตี้
ให้โอกาสฟานเพอร์ซี่
อืมดูนี่เอาเอาแล้วไงหลุด
รูนี่ ชื่อเป็นผู้ทำประตู
หลุดโอ้โอ้
จังหวะ
ฮ่า
อันตรายครับแล้วก็เสียฟรีคิกครับ
ตัดเกมดีกว่า
ทีมแมนยูจะลุ้นจากฟรีคิกจังหวะนี้นะครับ คู่แข่งก็ต้องทำทุกวิถีทาง
เอาไง
ป้องกันฟรีคิกจังหวะนี้
เอา โอ้ยยังไงล้ำหน้า โอ้เดี๋ยวยิงไปแล้ว
มาได้ดีครับล้ำหน้านะครับ ให้บอลมาที่โม
ไอ้ยาขึ้นโอ้ย
เยอะ
เอา
เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้ยยังได้บอลอยู่
ประตูครับ แล้วก็ไม่เป็นครับบอล จะบอลทุ่มขึ้นมา ยังไม่ทุ่มอีก
ตรงนี้มันต้องไฟเลยแล้ว
อย่างนี้
ไฟ
อย่าปวดนิ้ว
มาที่คารี ที่คารีได้บอลได้ดีครับ
โอ้
ไม่ทันกันละ
เอาแล้วคาริกเอาลูนี่โอ้ยเบียด
นิดเดียว
สวัสดีนาน ลูนี่เอาไง ไปไหม
มานี่
ได้เว้ย ลูนี่ลูนี่โอ้ยคาวารี่เหรอ นึกว่าลูนี่อ่ะ สวยแล้วเฮ้ยเอาแล้วเอาไงคาริกคาริกเอาไม่อยู่อ่ะ
จังหวะนี้ไม่ง่ายนะครับ
เอา
ก็ย้อนครับ จังหวะสุดท้ายนะครับ
โอ้ย
จี้ไปแล้ว
โอ้ยเอาจนได้เว้ยโอ้โหแม่งสองสอง
ว่าเป็นประตูที่สำคัญเลยนะครับสำหรับทีมเรา
โอ้ย
ยอดเยี่ยมทั้งที่ส่งและทั้งยิงเลยนะครับ
He's cut out the pass in the crucial area, but he's better up.
ไปเลี้ยวสนามมา ทัน
สี่สอง
เฮ้ยหมดเวลา
พักสัก